สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักนะคะ ของท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ หรือลัคนาราศีเมษนั่นเองนะคะ พลังงานความรักอันนี้อาจจะเป็นพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ หากได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจปล่อยวางไว้ตรงนี้อย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมาก อย่าไปเอาเอ่อข้อความหรือคำสารตรงนี้ไปตัดสินเรื่องราวของชีวิตใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ถือว่าฟังไว้เป็น guideline หรือเป็นแนวทางเฉยๆนั่นเองนะคะ โอเค ถ้าอยากได้พลังงานที่เป็นพลังงานโดยตรงส่วนตัวของคุณเลยแนะนำให้ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาพูดคุยเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ อาจารย์แพทย์เปิดรับคิวดูดวงอยู่นะคะ โอเค ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ช่องของเราลิปสติกซาริก้าลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วถึงสองวาระด้วยกันนะคะ มีที่หัวลิปสติกจะมีการจารอักขระให้รู้ว่ามีการผ่านพิธีกรรมมาแล้วนะคะ สาริก้าย่อมาจากคำว่าสาริกานั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็นสาริกาสั่งงานค่ะ สาริกาสั่งเงิน และก็สาริกาสั่งรักนะคะ ทั้งสามแท่งนี้รวมเรียกว่าเซตสาริกาต้องมนนะคะ เซตละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าหากซื้อเดี่ยวนะคะ แท่งนี้จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีที่คุณจะใช้ลิปสติกสาริกาต้อง ท่องมนต์บทคาถาอยู่ด้วยก่อนที่จะใช้นะคะ มนต์บทคาถามีทิ้งไว้ให้ใน ไลน์ Official รวมไปถึงช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ก็อยู่ใน ไลน์ Official จนพัดทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปนี้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ เอาล่ะค่ะ มาเราเริ่มจากคนที่มีคู่ก่อนนะ และตามมาด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ พลังงานนี้นะคะ จะเรียงตามสเต็ปแบบนี้ทุกๆคลิปเลยนะคะ โอเค มาดูซิ ว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่ชาวราศีเมษ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ Ace of Cups ค่ะ The Star Ten of Cups The Lover และ Wheel of Fortune ค่ะนะคะ พลังงานออกมาในแนวทางที่ดีนะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวก็ได้นะคะ คุณมีเกณฑ์การเดินทาง หรือมีเกณฑ์ที่ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งห่างไกลจากคนรักห่างไกลจากครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะคะ ยังเป็นความรู้สึกที่รอคอยนะคะ อยากที่จะกลับมา อยากที่จะมาพบปะหรือมาเจอเจอกัน หรือใช้เวลาอยู่ร่วมกันในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์นะคะ มองดูแล้วก็ดูเหมือนว่าบางทีอาจจะจากไปห่างไปด้วยภาระอะไรบางอย่างนะคะ การดูแลความรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปโฟกัสเข้าไปดูแล หรือเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ที่ทำให้คุณอาจจะต้องห่างไกลจากคนรักห่างไกลจากครอบครัวไป แต่ก็ยังติดต่อสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ ยังมีความรู้สึกที่ดี ยังมีความรักการเติมเต็มให้กับชีวิตให้กับในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกอยู่นะคะ อย่างไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ โอ้ยตายไพ่ร่วง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักของฝั่งคู่ชาวราศีเมษเป็นเช่นไรนะคะ พลังงานความรักของคู่ชาวราศีเมษเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ออกมาเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ใบแรก Six of Pentacles Hangman โอ้ ไพ่ บทกันค่ะ แป๊บหนึ่ง ไพ่ The Fool ค่ะ และ Seven of Wands ค่ะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ คนรักของชาวราศีเมษก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทาง ให้ต้องห่างไกล อาจจะต้องเป็นลักษณะของการไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ อยู่ในสภาวะที่อึดอัดมากกว่าคุณด้วยซ้ำนะคะ แต่ในด้านของความสัมพันธ์ทางใจก็ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารกันนะคะไม่ได้ห่างไกล มีแค่สภาวะของร่างกายภาพหรือร่างกายที่มันต้องเซปเปอเรตกัน ต้องอยู่ห่างกันเท่านั้นเองนะคะ แต่มันก็รอคอยค่ะ รอคอยช่วงเวลาที่จะได้กลับมาพบปะเจอเจอกัน รอคอยในเรื่องของการสะสางงานและปัญหาต่างๆให้มันหมดไปและจะกลับมาเริ่มต้น มาให้ความรักและมาให้ความสำคัญกับคุณในอนาคตนะคะ เอามาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ สิบดาบค่ะ อืม Devil Ace of Swords Ace of Pentacles Page of Wands ค่ะนะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้วถึงแม้จะมีปัญหามีเรื่องอึดอัดใจกันนะคะ มีเรื่องของความห่างไกลระยะทางเข้ามาเป็นตัวแปร แต่ว่าความรักความมั่นคงที่มีให้กันเนี่ยมันก็ยังคงมั่นอยู่นะ มันก็ยังมันก็ยังอยู่ในที่เดิมๆของมันอยู่นะคะ คุณอาจจะมีในเรื่องของบุตรหลานลูกๆหลานๆนะคะ เข้ามาเป็นตัวเชื่อมหรือเป็นตัวกลางในการดึงใจดึงความรู้สึกของคุณทั้งคู่ให้ แน่นแฟ้นกันนะคะ บางทีก็อาจจะมีบ้างที่อารมณ์รุนแรงหรือเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอะไรบางเรื่องบางราวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากคุณกับคู่รักอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันตลอดเวลานะคะ ต่างฝ่ายต่างก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ถึงแม้บางครั้งการพูดคุยสื่อสารกันมีอยู่ตลอดก็จริง แต่บางทีมันก็ไม่เหมือนกับการที่ได้มาพบปะได้มาเจอเจอกันอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยก็ยังมีความรักมีความมั่นคงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไปจากกันและกันนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ อ่ะ ไพ่ควอนตัมออราเคิลจะมาให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม Commitment ค่ะ พันธสัญญาต่างๆที่มีให้แก่กันและกัน Friends and Colleagues นะคะ เพื่อนและเพื่อนร่วมงานต่างๆ True Love รักที่เป็นรักแท้จริง Happy Success Transformation ค่ะอ่ะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ บางทีอาจจะมีภาวะจิตใจปัญหาการงอนกันอะไรไปบ้างนะคะ แต่คุณสองคนก็ยังมีพันธสัญญามีคอมมิชเมนต์ที่ดีที่ ที่ผูกกันเอาไว้นะคะ เพราะคุณสองคนก็น่าจะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าเป็นรักที่แท้จริงที่ผลักดันกันและกันให้เข้าไปสู่ความสำเร็จ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น คุณเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนที่ทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ มี อะไรที่แบบว่าคล้ายๆกันนะคะ มันก็เลยสามารถที่จะปรับ ทัศนคติปรับความคิดไปในทิศทางเดียวกันได้ เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาในแนวทางที่ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่ง แล้วมันก็ทำให้เกิดความก้าวหน้าขึ้นในด้านของความสัมพันธ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะนะคะ ถ้าตัดอารมณ์ตัดในเรื่องของความห่างไกลที่เอาเข้ามาในพีเรียดนี้ได้นะ ความรักของคุณทั้งคู่ก็ค่อนข้างที่จะปรองดองและมั่นคงต่อกันได้อย่างดีทีเดียวเลยนะคะ ก็ถือว่า มีความสุขที่ดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ไม่มีเรื่องราวอะไรที่ต้องกังวลแบบหนักอกหนักใจมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขกับความรักและก็ความสัมพันธ์ที่ดีกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ จบแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยชาวราศีเมษกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมนี้พลังงานความรักของพวกคุณเป็นเช่นไรมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ สี่ถ้วยขึ้นมา The Star ค่ะ Four of Swords The Devil และ Two of Wands ค่ะนะคะ มันน่าจะมีความรู้สึกที่มันไม่ค่อยพออกพอใจในในในสิ่งที่คุณได้เจอเจอในช่วงพีเรียดนี้ดูเหมือนคุณรอคอยอะไรบางอย่าง และไอ้สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยนะ มันดูเหมือนกับนิ่งเฉย มันดูเหมือนไม่มีแรงกระเพื่อมอะไรในด้านของความสัมพันธ์เลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วความรู้สึกภายในคุณค่อนข้างร้อนรนนะคะ คุณต้องการความที่เขาเรียกว่าอะไรอะการแสดงออกที่มันมากขึ้นกว่านี้ หรือว่าบางทีเขาอาจจะแสดงอะไรที่มันเหมือนไม่ตรงใจคุณ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเฟลไปบ้างนะคะ ในพีเรียดนี้นะคะ มันก็ทำให้คุณเกิดความรู้สึกลังเล คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้ หรือจะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่ เป็นคนต่างชาติต่างภาษา ก็เป็นได้นะคะ ที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกหวั่นไหว ทำให้คุณเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาจะเอายังไงกันแน่ ทำไมถึงชอบหยุดนิ่ง บางทีมามาไปไป แล้วก็บางทีก็หายเงียบไป บางทีก็ทำท่าเหมือนกับว่า เอ่อ อยากจะเจอ อยากจะเจอคุณนัก ทำท่าเหมือนกับ ติดกับคุณ แต่บางทีก็ทำท่าเหมือนหายไปโดยไร้ร่องรอย คุณก็เลยเกิดความรู้สึกสับสน เกิดความรู้สึก รอคอย รอคอยความชัดเจน รอคอยการปฏิบัติการทรีตอะไรที่มันดูสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ มันเป็นพลังงานลักษณะแบบนี้ บางครั้งก็เขาก็ดูเหมือนเอาอกเอาใจ ดูเหมือนอยากเจอคุณอย่างมาก แต่บางทีก็ดูเหมือนเฉยชา แล้วก็นิ่งเฉยจนทำให้คุณรู้สึกสับสน นี่คือพลังงานที่คุณเจอเจออยู่ณขณะนี้นั่นเอง อ่ะ มาดูซิว่า แล้วตัวเขาล่ะเป็นเช่นไร ตัวเขาเป็นเช่นไรนะคะ King of อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ Knight of Wands ค่ะ Five of Cups The Moon Two of Wands Judgment ชัดค่ะ <laughs> ชัดมาก สาเหตุที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณ มามาไปไปหายหายเงียบเงียบเนี่ย จริงๆไม่ใช่หรอกนะ เหมือนกับว่าเขามีอะไรบางอย่างที่มันปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่ เหมือนมีทางเลือกมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเขาพร้อมกันทีเดียวนะคะ มีคุณละเป็นคนหนึ่งละที่คุยกันสานความสัมพันธ์กันไป ส่วนอีกใครอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นพลังงานเก่าๆ เป็นพลังงานเดิมๆ อาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าหรืออะไรต่างๆนานาแวะเวียนกันเข้ามาวนเวียนกลับเข้ามานะคะ เข้ามาเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์นี้ มันก็เลยทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอึงอนสับสน มามาไปไปมามาหายหาย บางครั้งก็ take action กับคุณดี เดี๋ยวบางทีก็หายเงียบจากคุณ ไอ้ช่วงที่หายเงียบจากคุณก็ไปโฟกัสกับเรื่องราวเก่าๆของเขา ไปแก้ปัญหาให้กับคนเก่าๆของเขานะ พอเวลาคนเก่าๆเขาหายไปเขาก็กลับมาหาคุณ เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็เลยทำให้ เออ ความรักครั้งนี้น่าหนักอกหนักใจ มันนอกจากจะไม่ชัดเจนแล้วเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้ ทุกอย่างมันดูคลุมเครือไปซะหมดเลยนะคะ มาดูซิ แล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ล่ะ ต่อไปมันจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ Page of Pentacles ค่ะ Nine of Cups The Moon Judgment The Empress ค่ะ มันเป็นอะไรที่เขายังเลือกไม่ได้นะคะ เขายังมีความรู้สึกเสพกับความสุข ความสุขที่ได้คุยกับคุณ มีความสุขที่มีใครคนหนึ่งวนเวียนกันกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เขาก็เลยยังมีความความรู้สึกที่ว่ายังให้ค่าคนสองคนได้แบบว่าในเท่าในในปริมาตรที่เท่าเทียมกัน เพื่ออะไรเพื่อตอบสนองความสุขภายในใจของเขา ตอบสนองความ กิเลสภายในใจของเขาที่อยากจะมีใครสักคนหนึ่งอยากที่อยากจะมีใครที่แบบรักเขาสนใจเขาพร้อมกันทีเดียวทั้งสองฝั่งนั่นเองนะคะ คนใหม่ก็ดีเข้าท่าเข้าท่าคนเก่าก็มีความผูกพันลึกซึ้งมันก็ยังตัดกันไม่ได้ มันก็เลยเกิดสภาวะแห่งการปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ มันยังไม่สามารถชัดเจนได้นะคะ คุณอาจจะต้องทนกับสภาวะนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกใคร เขาก็ยังทำตัวมามาไปไปกับคุณแบบเนี้ย แบบที่ไม่ค่อยชัดเจน แบบที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ คุณก็อาจจะเกิดความรู้สึกอึดอัดไปบ้างนะคะ เกิดความรู้สึกที่แบบว่าอยากต่อว่าต่อขานซะเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อยากจะให้เขาแสดงความชัดเจน แต่เขาก็ชัดเจนไม่ได้ อย่างที่จันแพทบอกกันแหละ มันมีพลังงานซ้อนเข้ามานะคะ แล้วเขาก็ไม่กล้าเลือก เขาก็ยังไม่อยากเสียคุณไป แล้วเขาก็ยังไม่อยากที่จะทอดทิ้งทางฝั่งนั้นไปนะคะ มาดูซิ ไพ่อะไร Behind a Mask เห็นไหมมันมีเรื่องราวต่างๆ ภายใต้รอยยิ้มภายใต้หน้ากากเหล่านั้นนะคะ มีอะไรที่ซุกซ่อนคุณไว้นะคะ transformation ค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้แล้ว return กลับมาอีกรอบหนึ่งเห็นมา creative endeavor นะคะ กลับเข้ามาสร้างความรู้สึกสุขใจ สร้างสิ่งใหม่ๆให้กับ หัวใจของเขา นะคะ victim mentality เขาก็เลยอยู่ในสภาวะแห่งการสับสนเลือกไม่ได้ เหมือนกับติดกับกับ กับความสัมพันธ์ที่ตัวเองเป็นฝ่ายก่อขึ้นมานะคะ ยังไม่สามารถที่จะ เลือกอะไรได้เลยประมาณนั้น planning and action เขากำลังวางแผนอยู่ค่ะ แล้วก็คิดว่าเขาจะทำยังไงมันกับมันต่อไปดี กับเรื่องราวความรักกับความสัมพันธ์ตรงนี้ เขายังจะไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้น อยากจะคาความรู้สึกแบบนี้ไป เพื่อเสพความสุขที่ได้กับคนสองคน อย่างละนิดอย่างละหน่อย เพื่อทำให้เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า อืม มันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะต้องเลือกก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าถึงเวลาที่ต้องเลือกขึ้นมาเมื่อไหร่ เขาก็คงจะมี step ต่อไป วางแผนต่อไปเพื่อจะ take action ต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไม่ค่อยชัดเจนในเดือนมีนาคม เพราะว่าพลังงานของความรักเก่าๆมันซ้อนแทรกเข้ามานั่นเอง เป็นปัจจัยสำคัญทำให้คุณอาจจะต้อง วุ่นวายหรือวุ่นวนกับความรู้สึกแบบนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนที่มีคู่เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้ว ชาวราศีเมษ มาดูซิว่าพลังงานความรักของพวกคุณเป็นเช่นไรนะคะ Empress ค่ะ High Priestess Four of Wands Chariot Ten of Pentacles ค่ะนะคะ มันเป็นความรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากนะ ของชาวราศีเมษในสถานะของคนโสดนะคะ การแสดงออกหรือคนต่างๆภายนอกที่เขามองเข้ามาเนี่ย เขามองดูว่าคุณเป็นคนที่แบบชิลๆมากเลย ใช้ชีวิตอยู่แบบโสดแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงไม่มีใครคุณก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้แบบลำพัง โดยที่แบบว่ามีความมั่นอกมั่นใจดูแล้ว มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าดึงดูดความมีออร่าออกมา แต่จริงๆลึกๆในใจคุณเป็นคนขี้เหงานะ อืม ลึกๆในใจคุณเป็นคนขี้เหงา คุณคาดหวังหาความมั่นคง การเติบโตในด้านของความสัมพันธ์นะคะ แต่บางทีเนี่ย เวลาใครเขาเข้าใกล้คุณมากเกินไป คุณก็ออกจะนิสัยติดขี้รำคาญ มันเหมือนเบื่อๆอยากๆอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีก็เหงาๆ บางทีก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าอกเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามีใครโฟกัสคุณมากเกินไป โทรตามโทรจี้คุณมากเกินไป คุณก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อ เบื่อแล้วมีความรู้สึกว่าไม่เอาละ ฉันจะสร้างกำแพงกั้นไว้ละ แล้วก็อยากจะอยู่ในโลกส่วนตัว อยากจะอยู่กับครอบครัว โดยที่แบบว่าไม่สนอกสนใจคนที่เขาส่งพลังงานนั้นเข้ามา หรือโฟกัสคุณเข้ามา คุณก็เลยทำให้เกิดกับสภาวะที่เรียกเบื่อเบื่อแล้วก็อยากอยากนะคะ แล้วก็ยังค้นหาต่อไป อ่ะ คนนี้ก็ยังไม่ใช่ คนนั้นก็ยังไม่ใช่ อะไรประมาณนี้ พอไม่ใช่มากๆเข้าคุณก็ไปโฟกัสกับครอบครัว อยู่กับครอบครัวแทน ก็ไปมีความสุขกับคนในครอบครัว มันเป็นพลังงานที่ออกมาจากหน้าไพ่แบบนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณคุณคนโสดชาวราศีเมษหรือไม่นะคะ ว้าว Nine of Cups มีคนสนใจคุณอยู่นะเนี่ย Ace of Wands นะคะ เขาพร้อมที่จะเติบโตไปพร้อมกับคุณ อือหือ Ace of Coins นะคะ อยากจะสานต่อความสัมพันธ์ ความผูกพันนี้ไปเทียนิดเทียหน่อย อะไรประมาณนั้น Page of Swords นะคะ บางทีก็มีความรู้สึกกังวลลึกๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ คุณจะคิดตรงกันเหมือนกับเขาหรือเปล่านะ นะคะ Nine of Coins นะคะ ก็เลยพยายามที่จะ รักษาท่าทีสงวนทีท่านะคะ คุณอาจจะเจอกันจากการทำงานด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วก็เขาก็พยายามที่จะแสดงออกให้คุณรู้แหละว่าเขามีใจให้กับคุณนะ รู้สึกสนใจคุณนะ แต่ด้วยความที่อารมณ์ของคุณมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ไง พอเวลาที่เขาเข้ามาใกล้คุณมากเกินไป คุณก็จะรู้สึกหงุดหงิด แล้วคุณก็จะเหวี่ยงเขา พอเหวี่ยงเขาปุ๊บเนี่ย มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะแบบ save ตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกของตัวคุณเอง แล้วก็อยู่กับครอบครัว มันก็เลยทำให้เขาเกิดความรู้สึกสับสน เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ คุณจะเอายังไงกันแน่ คุณอยากมีแฟนหรือเปล่านะ หรือว่าคุณอยากจะอยู่คนเดียวนะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะรู้สึกกังวล แล้วก็ไม่กล้าที่จะ take action อะไรมากมาย เพราะเดี๋ยวยิ่ง take ไปมากมายไปปุ๊บ เดี๋ยวเกิดเสียเพื่อนหรือเสียความรู้สึกกันเข้ามา เขาก็จะมีความรู้สึกว่าผิดหวังนะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรมากมาย แต่ถ้าถามว่าในใจเขาเป็นยังไงในใจเขามีความรู้สึกว่าอยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสาร อยากจะนำความรักความรู้สึกดีมามอบให้กับคุณอย่างเต็มที่นั่นแหละ แต่มันเหมือนกับว่าคุณก็ค่อนข้างจะเบรกเบรกเขาไว้ เนื่องจากสภาวะอารมณ์ของคุณยังขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ เขาก็เลยกลัวในจุดนี้นะคะอ่ะมาดูซิว่าแล้วเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นใดในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะคะ Knight of Pentacles ค่ะ Seven of Pentacles ไพ่ The Fool Wheel of Fortune Nine of Cups ค่ะ อ่ะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการจุดติดกับความสัมพันธ์ แต่มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะ มันจะไม่ค่อยแบบหวือหวาสักเท่าไหร่นะ เขาอาจจะ เขาอาจจะเป็นลักษณะของการเหมือนน้ำซึมบ่อทราย ทำความดีแบบแบบทีละนิดทีละหน่อย ทำให้คุณรู้สึกดีกับเขา สะสมไปวันละนิดวันละหน่อยอะไรประมาณนั้น แต่เขาก็จะพยายามให้อิสระคุณนะ จะไม่ไปก้าวก่ายหรือจะไม่เข้าไปครอบงำคุณมากนะคะ แต่คุณจะรู้สึกได้เองว่า เออ พอเวลาอยู่กับเขาคุยกับเขาแล้วมันจะรู้สึกสบายอกสบายใจ เขามักจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่บางทีเขาก็อาจจะตามตามใจตามอารมณ์คุณอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่อยู่ในสถานะคนโสด ถ้าคุณลดความรู้สึกคิดมากวุ่นวนต่างๆลงไปคุณจะน่ารักขึ้นเยอะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณมีเสน่ห์ คุณมีออร่าที่ดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม คุณมีความมั่นคงทางอารมณ์ และคุณมีมีเสน่ห์ที่จะดึงดูดเอาความรักดีๆเข้ามา แล้วคนที่เข้ามาเขาค่อนข้างสนใจคุณ โฟกัสคุณ แต่ด้วยความที่อารมณ์คุณยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างชะงักไปบ้างนะคะ ไม่กล้าที่จะทุ่มแบบสุดตัว เพราะกลัวว่าจะเสียเพื่อน หรือกลัวที่จะเสียความรู้สึกที่แบบว่า อืม มองหน้ากันไม่ติด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากได้ความรักอันนี้กับคนลักษณะแบบนี้ คุณต้องพยายามลดอีโก้ลงและลดในเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่มันแบบไม่นิ่งลงไปให้ เป็นคนน่ารักอารมณ์คงเส้นคงวาหน่อยนะคะ คุณก็จะได้ความรู้สึกที่ดีจากใครคนนี้กลับคืนมา เพราะเขารอที่จะมอบให้กับคุณอยู่แล้วนะคะ อ่ะ มาดูซิไพ่ Quantum Oracle ให้คำแนะนำอะไรต่อนะคะ The Loving Man เขาเป็นคนน่ารักอ่ะ ที่กำลังจะนำความรักดีๆ นำสิ่งดีๆมาให้กับคุณคุณชาวราศีเมษ Status Quo นะคะ โอ้ หนทางที่มันสว่างไสว อืม สถานะอะไรต่างๆที่มันกำลังจะ แปลเปลี่ยนไปไปในทิศทางที่ดี โอ้ นะคะ Ascended Master นะคะ จริงๆเราก็มีคนเห็นดีเห็นงามกับคุณนะ ถ้าคุณสองคนจะมีใจให้กัน มีคนคอยที่จะ cheer up คุณอยู่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ New Beginning Transformation เปลี่ยนจากคนโสดกลายเป็นคนไม่โสดอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใน period นี้คนโสดชาวราศีเมษมีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะสละโสดได้ ถ้าคุณเปิดใจให้กว้าง เพราะมีคนให้ความสนใจคุณไม่น้อย เขาอาจจะเป็นคนที่น่ารักนะคะ นำพาสิ่งดีๆ นำพารอยยิ้ม นำพาความสุข นำพาแสงสว่างเข้ามาในชีวิตของคุณ และจะเข้ามาเป็นผู้ปกป้องนะคะ คอยดูแล คอยเยียวยา หรือคอยคุ้มครองคุณนะคะ มันอาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่มันผลิดอกออกผลขึ้นมา เป็นการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจากที่คุณเคยเจอและเคยสัมผัสมา เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในสถานะคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะลงจากเขาเรียกที่นั่งแห่งความโสดนะคะ กลับมาเป็นลักษณะของการคนคบคนคุยกัน อาจจะได้เปลี่ยนนะ ในเดือนหน้าคุณอาจจะได้ไปฟังในสถานะของคนคบคนคุยกัน แล้วความสัมพันธ์คุณจะเป็นเช่นไรนั่นเองนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นกับคนโสดในพีเรียดนี้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ โอเค จบแล้วค่ะนะคะ หากชอบการอ่านไพ่สไตล์ของจันแพทฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนะคะ นอกเหนือจากแพลตฟอร์มของ YouTube แล้วนะคะ อาจารย์แพทยังมีผลงานในแพลตฟอร์มของ Channel อื่นด้วย สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดตรง description อาจารย์แพทแปะลิงก์ไว้ให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ คุณสามารถคลิกเข้าไปดูผลงานของอาจารย์แพทได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลย แล้วเจอกันนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์แพทต้องขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย